ดร.บ๊อบซี่มาแล้วครับ วันนี้จะพาไปดูน้องหนูแดงเขาดื่มนมแม่กันนะครับ ตามมาเลย วันนี้จะพาไปดูน้องหนูแดง กำลังดื่มนมอุ่นๆจากอกของแม่นะครับ นมแม่อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีคุณค่าสูง มีประโยชน์ต่อร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแรง ต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บด้วยอีกนะครับ สำหรับคุณน้องคุณหนู ก็อย่าลืมดื่มนมเป็นประจำทุกวันนะครับ จะทำให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็อย่าลืมกอดคุณพ่อคุณแม่ หอมท่านสักฟอดนะครับ